สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะแต่คือเก่านะคะมื้อนี้พาเขาโคเขาปลาวันฝนตกค่ะพี่น้อง
ตกอีหลีพี่น้อง
<laughs> ตกเมื่อคืน แต่บ่เขาปลาก็บ่ได้เนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เขาปลาบุกหาเห็ดสู่ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
มาหอด
สู้ๆมื้อนี้เฮาสิได้เห็ด
มาหอดวังจักโมง
บ่ฮู้
7 โมงกว่าแล้วพี่น้องเกือบ2 โมงแล้วครับ
2 โมงแล้ว
ประมาณนะครับ ตกมาสุดทางพี่น้องเอ้ยฝน
เบิ่งสิหมานจำได้เนาะค่ะสิได้เฮ็ดอีหยังแหน่ลุ้นนำกันค่ะ แต่ตอนนี้ก็พอแล้ว
พอแล้วครับเห็ดหลังแหลครับสองดอกครับสองดอกงามๆเลยครับ อยู่ทางพุ่นมีดอกหนึ่งเด้อ
อาจจะเป็นเห็ดรวมเนาะ
แม่นสิได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องคันติดตามหาแต่เห็ดปวกอะคันย่างฟูกจังได้ครับ ไปพุ่นดอกหนึงครับ
สิหมานบ่ค่ะลุ้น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 
ลุ้นมื้อนี้อยู่พิกัดโพนทรายเด้อครับ
พิกัดโพนทราย
แต่ตอนนี้บ่ทันเห็นคนพอคนดูรถพ่อคันพี่น้อง
เขาบ่อยู่เขาบ่มามันเห็ดลังเลเลยตัวนี้เห็ดแดงค่ะ
ไข่เขียวครับ
เห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่ขาวครับ
ตูมงาม
ตูมงามครับนี่ข้างทางเลย มีอีกดอกหนึ่งเด้อไข่เขียวป่ะโอ้จักดอกสองได้บ่ตัวนี้ได้บ่เอาอย่างได้เด้อพี่น้องไหน
เดี๋ยวแข็งเลย
ตูมเห็ดไข่เขียวครับ ไข่เขียว ได้บ่ ได้อยู่โอ้แข็งอยู่ครับ
แข็ง อุ้ยปวกกินขา
อุ้ย กินขา กินเมดขาเลยได้แต่ดอกครับ เขียวครับ เปื่อนขี้ดินในเด้อพี่น้องฝนตกทั้งคืนครับทั้งคืน
มอมแม่
มีอีกดอกหนึ่งครับไป ไข่เขียวครับ ไข่เขียว
ฝนตกใส่ดอก
ฝนตกใส่กับสีเปลี่ยนไปเลย
บ่ค่อยเขียว
จุดนี้งามครับนี่ พี่น้องเห็ดเผิงหวานใหญ่ มีสองดอกคุณเด้อนี่ นี่
ใส่ได้บ่ล่ะนี่
ได้ดีอยู่พี่น้อง เผิงหวานใหญ่ เขียวคือเก่านั่นละ ส่วนมากก็สิเห็ดไข่เขียวเด้อพี่น้อง ฝนก็เศร้าแล้ว แดดเริ่มออก เอ้ย สิหมานบ่หมานน้อมื้อนี้ครับ เป็นจังไดน้อมื้อนี้ กบจิกโอ้ขา ลึกๆ มือข้างนั้นเป็นหยัง เปียกกระตาหายบ่
นั่น
นั่น
ว่าแล้ว
มาแล้ว โอ้ย
ขาปากยางงาม
ขาบ่ยางงาม ดอกนี้ให้ดีเด้อ โอ้งามครับกบจิก
ดูเห็ดหลังแหล่
หลังเละ หลังแหล่แม่นหลังแหล่
หลังแหล่กับภาษาไทยเขาแหล่
บ่เห็นหยัง แหล่บ่
หน้าแหล่ ไข่เขียวค่ะ
นี่งามแฮะ ตุ่มงามๆเลยครับ อุ้ยงามครับเอ้า มีสองดอกครับข้างหลังมีดอกหนึง
ขายอ่ะ
งามเนาะ
อุ้ย
เหยียบไม่ความพี่น้องวังนึง
หมายใจจะไปจะสิ
เอ้า เกือบเห็ดหักเลย จุ่มหนึงครับ เปิดใบใหม่ออกมั้ง นี่ครับสองดอกเลยครับปุ่นดอกหนึ่ง นี่มีสามดอกครับข้างหน้ามีดอกหนึ่งครับ เห็ดเป็ดบกเปียกปานใดเนาะมองนี้เนาะ ไปคุณครับอยู่ในไม้ดอกนึงครับ ไป เห็นบ่ เดี๋ยวหมุนทางก่อน นี่ครับใต้ไม้เลย ปลูกดอกเดียวครับ ป่าเงียบเหงาพี่น้องเอ้ย
ไม่มีใครเลย
เงียบแห้งครับ ข้างนอกบ่มีรถพ่อคันโอ้ย
โอ้ยขาอย่า
เงียบ เฮ้ยแม่นบ่อุ้ย
ดูมันเอานี้ก่อน
เอา
โอ้ขายาว
ผุนจุ่มนึงครับ สองผุนมั้ง
สองบ่เอาดอกเอาตัวนี้
เอาดอกเดียวก็พอ
ไหนคือเหลือมาแต่ ปวกดอกเดียวอีกแล้ว ไข่เขียวอีกดอกค่ะ
ครับนี่ สามดอกครับสามดอก รวมพอพี่น้องเอ้ยย่างจดเปียกหมดล่ะ เนาะ ขาวสองดอกครับดอกงามๆเลย จะสิเก็บเห็ดหยังเนาะพี่น้องให้พี่น้องเมืองให้พี่น้องเห็น
เก็บเห็ดรวม
เห็นหยังก็เก็บเห็ดนั่นแหละครับ
เห็ดปวกบ่เห็น เห็นแต่เห็ดปวกจิกปวกดอกเดียว
ผู้ใดหมานเห็ดปวกก็สุดยอดล่ะครับ เนาะ เฮ้ย พี่น้อง บอกถึงเห็ดปวกก็เห็นเลยครับนี่
ดอกเดียว
ดอกเดียวเห็ดปวกดอกเดียวครับ ไข่เขียวครับ คนบ่มีเห็ดเกิดเหลือมบ่มีคือกันล่ะครับพี่น้อง
เห็ดก็เงียบ
ไข่เขียวงามครับนี่ เด็กกับหมานเด็กพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ดอกเดียวครับ จุ่มให้ไข่เขียวครับ
โอ้งามอ่ะ
ไข่เขียว
ตุ้มให้ลังเลค่ะ
โอ้ยุงหลายดิ เห็ดไข่เขียวดอกนั้นสิได้บ่มันหล่ม ไข่ ดอกนั้นคือสิบ่ได้พี่น้อง
โง่เลย
สิเน่าแล้วล่ะนะ
เสียชีวิตแล้วล่ะ
ได้ปะ ได้อยู่ครับ ได้ยัง
ไข่เขียว
งามครับพี่น้องดอกนี้
ไข่เขียว
ไข่เขียวงามๆเลยดอกนี้ มาเห็ดปวกข้างหลังอีกพี่น้อง เดี๋ยวไปเลี้ยวมาเห็นอีกพี่น้องคู่หนึ่งครับ ข้างๆกันเลยครับ ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่งครับ ปวกจิก ปวกจิกครับ ปวกจิก นี่ ปวกขาว ปวกแดงบ่เห็นนำเพิ่นดอก
ถอย นี่ ถอย
นี่ครับ เมาะๆแมะๆไปเรื่อยๆแหละ เอ้า
เมาะๆแมะๆ
งามๆอีกครับ
มันเห็ดไข่ก็ได้
เนาะ ไปแล้วครับ สอง ตูม
ตึง มาสิ
นี่ครับ ใกล้ๆกันเลย
ไข่เขียวคือเก่า
ของเขาละพอเป็นหมู่เป็นหมู่
ของเฮามัน
ของเฮาละเดียวเดียวอยู่นี่แหละ
มันๆค่ะ เห็ดไข่ขาวสามดอกเรียงเลย
เอา ดอกนี้ไงครับ
ดอกงาม
งามหอมๆ ไป พี่น้อง นี่ ร่วมปอกครับ เห็ดไข่ขาว
ขอจุ่มมันเด้อ จุ่มจุ่ม
เอา
เออ
ไป พู้นนี่ครับ ลูกลาครับ ลูกลานี่ อ้าว ไข่ขาวอีกครับ
ตรงนี้ไปบ่มีหมู่เนาะ
ไข่เขียวเรียงกันเลยครับหม่องนี้ เธอพ้อจักดอก
ฉันพ้ออยู่พุ้นสาม
นะ
เธอพ้อเท่าไหร่
สาม ไป พ้อสามคือกันพี่น้อง นี่ งามๆครับ เห็ดไข่กะเห็ดคือเก่าแหละครับ พี่น้อง เห็ดคือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้หมานเห็ดป่นเด้อค่ะ
แม่น นี่ ตำป่นใส่พริกอ่อนแซ่บๆครับ ไป เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ดอกใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตามลำดับเนาะ
ตามลำดับ
นี่งามๆครับ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
โอ้
นี่ครับ สามครับ มือสาม
ทันไหม
ทันแล้ว โอ้ย ยุงก็เยอะพี่น้อง ใหญ่แมงมุมก็หลาย
มา ผีซี่
เฮ้ย
ตุ่มมัน
โอ้ ตุ่มมันครับ ไป เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาครับ อ๋อ เนี่ยใกล้ๆเนี่ยก็ได้ดอกพี่น้องไกลหลายเสียสายตา ไปเห็นอีกวะ ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ นี่ครับอีกดอกครับ ดอกเดียวก็ได้หลายดอกเด้อพี่น้อง
ปลวกขึ้นได้เลย
ขางามครับ นี่ไข่ขาวครับ มีสามผุนเพิ่นว่า
สาม
ไปมึงครับ
มีแต่เกรดพรีเมียมเลย
นะ ดีดีเนาะ ตุ่มครับ
โอ้ยงามๆเลย
ตัวนั้นบานเนาะ อีกดอกหนึ่งบานครับไป
สว่างเนาะ สว่างดอกเห็ด แต่พื้นมืด
ดอกจิกครับสอง ดอกหนึ่ง
งามครับ ใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองเขาเถอะ
งามใหญ่ๆเลย มีสองผุนได้บ่
นะ
ตัวนี้ดอกบาน ตัวนั้นดอกตุ้มพี่น้อง ตัวงามอีกครับ
ไข่เขียวค่ะ ไข่เขียวค่ะ ไว้ไปรถเด้อพี่น้อง
เก็บเห็ดมันปลูไปผัดก่อนพี่น้อง
จะสิได้ผัดจะสิได้ยำนะคะ
แม่น
โอ้ยงามบ่เหลือ
งั้นบาน
อุ้ยนั่นเห็ดไข่เขียว
ไอ้อุ้ยหมานพอดี
มา เอา
มาเก็บเห็ดมันปู พ้อเห็ดไข่พี่น้อง
ไข่ก่อนสิ
เฮ้ย ดูดแห้งบ่ได้เด้อ บ่าวสุวิทย์เจ็บหัวอยู่ <laughs> หัวแตกพี่น้องเมื่อวาน
ทำไมหัวแตก งามๆเลยนี่ เอามาใกล้ๆ
เอ้า เห็นอยู่ งามอยู่
เอามาใกล้ๆ แป๊บ โอ้ย เหลื่อมเนาะ เป็นจุ่มเลยค่ะนี่ เขาสิเอาไปยำ
เที่ยงแล้วพี่น้อง ท้องเริ่มจะรอกจะรอก <laughs> หาเห็ดบ่ด้นดอกครับ แต่ละมื้อครับ
3 ชั่วโมงค่ะ
แม่น เต็มที่ 3-4 ชั่วโมงครับ บ่ได้หาหมดมื้อเนาะ เออ เหยียบมุนหมดเลย
เอ๊ะ บ่ได้เหยียบ
เอ้า
เออ ตัวนี้
เฒ่าบ่
เฒ่า
เห็ดหลังแหล่ไหม แม่นบ่ บักใหญ่เลยครับ คู่หนึ่ง เฮ้ย พ้ออีกนะ
เดี๋ยวเห็นหลายดอกอยู่
โอ้ย หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งครับ หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง
พี่น้อง
นี่ครับ งามๆ ครับ งาม
เต็มตาแท้บาด
เต็มตาเลยบักนี่ครับ เอา ไหนเลย มัน พุ้นครับ พุ้นครับ ไป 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 <laughs> หมานคือเก่าพี่น้อง เฮ้ย เอาดอกใดก่อน นี่พี่น้อง เอ้า แต่สิบ่หมาน ขาออกเด้อพี่น้อง
แม่น สิออกไปเมื่อแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้
นี่ครับ
ตัดเลย นี่
เฮ้ย นี่อีกครับ สอง สอง อีกสองครับ นี่งามเลย เห็ดไข่ขาวด้วยครับนี่
แม่น
ไข่ขาว ยื่นนี่เผาอีกแล้วพี่น้อง เผาอีกแล้ว หมู่ใหญ่ๆ อีกแล้ว
เห็ดไข่เขียวนี่แหละ
เอา นี่ครับ สองดอก โอ้ย ดอกหนึ่ง ต่อสองพี่น้อง ต่อสอง เอา
อันนี้
เออ อุ๊ย อุ๊ย นั่น โอ้ย แตกจ่อย โอ้ย
หลุดมือ อุ๊ย ไป
โอ้ย หมดคำสิเว้า เออ มาเด้อ ไปครับ ได้ยินบ่ กลับบ้าน ขอเสียงแหน่ <laughs> โอ้ย ยังหมานอยู่พี่น้องเอ้ย
หมานคือเก่าค่ะ
หมานคือเก่าครับ มื้อนี้เต็มตาตัวนี้กะ
แต่ว่าบุกจด
เห็นมันปูพี่น้อง
ที่สิมานั่งเห็นมันปูสิเก็บไปยำ
นี่ นี่ครับ
เห็ดของเฮาค่ะ
ป๊าด หมานคือเก่าครับมื้อนี้
เต็มกะตาค่ะ
ที่แรกก็ว่าแต่สิบ่ได้เนาะ
แม่น ไข่ขาว ไข่เขียว แล้วก็เห็ดรวมเนาะค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นไข่เขียว ส่วนหลายเลย เห็ดปวกเขาก็ได้อยู่เด้อ ได้งัดอยู่
ได้งัดอยู่
<laughs>
จักดอก หนึ่ง สอง สาม
สี่ หก แปด
10 อยู่มั้ง
10 ดอกนี่แหละ วาง 10 ดอก แม่น ค่ะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆ การติดตาม จังใดก็เป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ในเด้อค่ะ
เป็นหยัง
ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เห็ดไข่กับเบิ่งในเด้อค่ะ
แม่นนี่ๆ
เห็ดไข่สวย
งามๆ เลยครับ
มื้อนี้บ่ได้เห็ดปวกเด้อพี่น้อง บ่พ้อ
แม่น บ่พ้อครับ
บ่แน่ใจว่าสิพ้อหรือบ่
ไปกลับเฮา เมือบ้านเดี๋ยวไปอันนี้ต่อพี่น้อง สิไปลงไฟนำ
ไปธุระ
ไปธุระครับ ไปลงไฟ เขาสิกินเลี้ยงมื้อแลงอีหยังเขาดอก
ไปละค่ะ
จัดงานกีฬาเขาครับ ไป บ๊ายบาย นี่
สวยงาม